มากันเร็ว ลักกี้ไม่ออกนะไม่ชวนลูกออกนะเดี๋ยวจะปิดบ้านแป๊บหนึ่งนะโอ้บ่นใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆไม่ให้จับนะ จะไม่ยอมเข้าบ้านนะ ไปไปไปเข้าบ้านเร็ว โอ้ บิลเลียนเอาไป ทีเลียน เอาไป เข้าบ้านนะ ลิชชี่มา อย่านำน้อง ไป พูดง่ายๆกันนะลักกี้ไม่ออกไม่ออกแล้วนะ โอเค พูดง่ายอย่างนี้ก็ดีนะ พูดง่ายอย่างนี้ก็ดี อยู่เป็นนะอยู่เป็นนะ รถมันเยอะลูกเดี๋ยวโดนเหยียบขึ้นมานะยุ่งเลยนะ ประมาทไม่ได้นะ หลวงพ่อบอกอยู่นะบางทีเรามีสติ คนอื่นเขาก็อาจจะไม่มีสติเหมือนเราก็ได้นะ ต้องเก็บมาเป็น คำสอนที่ดีให้กับเรานะ ไหนไหนไหนดูแผลหน่อยดูแผลหน่อย ครั้งนู้นครั้งนู้นลุกลุกดิลุกลุกลุก ลุกดูแผลหน่อยเร็ว ไม่ให้ดูอีกลุก เดินมาถึงมานั่งนะ นี่ครับเหลือหน่อยเดียวนะ นี่ จะหายแล้วนะจะหายแล้ว คนมันหล่อนอนยังไงก็หล่อเห็นไหมเนี่ยโอ้โห คนมันหล่อนอนยังไงก็หล่อนะบิลเลียนนะบิลเลียนหล่อนะตัวยาวเฟื้อยเลยนะ โอ้โห คุณแม่รัตนาก็เดินเข้าเดินออกนะ ฮะโชว์หน่อยเดี๋ยวคนหล่อตัวที่หล่อนะ หล่อแบบไม่ต้อง หล่อแบบเจียมตัวไม่แสดงออกนะหางนี่กวักเป็นตะขอเลยนะเนี่ย นั่นน่ะภูมิใจไหมภูมิใจไหมลูกชายในตัวลูกไหม เอาครับเชิญครับ ซื้อของเหรอ มาเป็น มาออกหน้ากล้องหน่อยไหม
เจ้าดินหนักหน้ารถเลย
เนี่ย FC ผมนะนี่ตามทุกแมตช์เหมือนกันนะนี่FC นะ น้องแตมนะน้องแตมนะ
น้ำส้มสเปซ
น้ำส้มสแป๊ดหยิบมาเลย ดูนะเพื่อนๆคุณแม่ยังมีอาการนะเหมือนกับ เขาเจ็บนะ ไม่หนีแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ ไม่หนีไม่หนีเข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวจะร้องนะ ร้องด้วย ร้องนะ อยู่บ้านนะเดี๋ยวไปส่งเจ๊ก่อนนะ ดูครับเพื่อนๆ ผมนั่งอยู่ดีๆนะ นั่งพิง อะไรนะ โซฟนั่งพิง พรมอยู่ตรงนี้นะ ฟูกอยู่ตรงนี้นะ เขาก็มาแย่งนะ <laughs> ทีเลียนนะ โอ้ มาปีนหัว ปีนตัวผมนะ ให้ผมลุกนะ ลุกให้เขานอนนะ โอ้โห ชอบมากเลยนะเนี่ย กลายเป็นที่ประจำตำแหน่งเธอแล้วเหรอเนี่ย อยากจะเล่นนะ ง่วงก็ง่วงนะ ยังไม่ยอมนอนนะ อยากจะเล่นนะ ชอบให้จับตัวนะ ชอบให้นวดให้นะ นอนได้แล้วนะ เด็กๆ การพักผ่อนมันสำคัญนะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ มันก็จะดีสุขภาพ เด็กๆนอนไวนะ นอนชั่วโมงนอนเยอะก็จะทำให้สูงนะ นอนเยอะเนี่ย ช่วงระหว่างนอนร่างกายเขาเราเองเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูนะ ฟื้นฟูในส่วนที่สึกหรอไป หรือว่าส่วนที่ ไม่แข็งแรง ให้ร่างกายกลับมาเต็มร้อยด้วยการนอนเยอะๆนะ อย่างน้อยควรจะนอนสัก ไม่ต่ำกว่า8 ชั่วโมงนะ ถ้าเป็นเด็กช่วงวัยเจริญเติบโตก็จะสูงขึ้นนะ สมองก็จะโปร่งตื่นมาก็ความคิดก็จะแล่นนะ
ล้านมันเยอะไป
บอกหวยหน่อยเลยบอกหวยเพื่อนๆหน่อยเร็วทีเลียนมา หวยออกอะไรมา ชูมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมา มือ ชูมืออ่ะไม่ใช่ตะครบ ชูมือ มือ บอกหวยหน่อยเร็วบอกหวยเพื่อนๆหน่อยเร็ว วันนี้เลขอะไรมาเร็วเร็ว เร็ว เลขอะไรเลขอะไร มือดูมือนะเพื่อนๆนะเขาจะ ใบเลขแล้วนะ มือมาดูมือ เลขอะไรดูเอาดูเอาโอ้โหชัดเจนนะ ชัดเจนชัดเจนนี่ดูดิ <laughs> บา บา อย่าลืมซื้อนะครับงวดนี้ <laughs> ไหนอีกที อีกที เห็นไหมเห็นไหม เป็นไงนอนในถุงครับนะ มีถุงนอนนะ อยากจะเล่นอีกเอ้า มา บอกหวยเร็วบอกหวย ไหน ไหนแสดงความรักยังไงเร็ว นอนในถุงนะเพื่อนๆนะเป็นซิปรูดนะเอาตัวเขาเข้าไปข้างในเขาชอบมากเลยนะ เอากลับอยากกลับจะกลับเลยงับเลยอี อี เปลี่ยนจากจะกัด กระถายใช้ได้อยู่นะ จากจะกัดก็กลายเป็นทำความสะอาดให้เราซะงั้นนะ อีอีอีโอ้โหอี เขาไม่กัดนะเขาแค่คับคาบนะเขารู้นะว่า เป็นผู้มีพระคุณกับเขานะ ต้องรู้บุญคุณนะรู้ไหมใครให้อาหารเราเนี่ย ใครเห็นใจเราในตอนที่เราลำบากนะ รู้ไหม ตอนที่เรายังไม่มีอะไรอย่าลืม นะใครมีผู้บุญคุณกับเรา อย่าทิ้งเขาใช่ไหม ดูแลเขา ไม่ใช่เอาแต่สนุกอย่างเดียวไม่ได้นะเอาแต่ตัวเราเองรอดไม่ได้นะ ต้องมองย้อนไปข้างหลังด้วยนะ กว่าจะมีวันนี้ได้เพราะใครนะ อย่าลืมอย่าลืม สำคัญนะ อยากงับก็งับไปเลยดิ ให้มันขาดไปเลยจะได้ไม่ต้องทำอาหารให้อีกแล้วนะ เอาเลย ถ้ามันจะเป็นกรรมของพ่อก็ให้มันงับให้มันชดใช้ไปเลยเอา นะ ดีโชคดีแค่ไหนนะมาเจอพ่อนะ นู่นมาอีกตัวแล้วนะเอาไปสมคู่กันหน่อยนะ อยากจะเล่นมากเลยนะเพื่อนง่วงก็ง่วงนะไม่ยอมนอนกันนะสองพี่น้องเอา กอดกันรักกันเฮ้ย
เครื่องดนตรีออกจังหวะเป็นเสียงเพลงเพื่อร้องบรรเลงแฝงความหมายและปรัชญา
เล่นกันแรงแล้วนะ คุมอารมณ์ไม่อยู่นะตะกี้กอดตะกี้เล่นกัน
ก็อยู่ที่ใครจะสนใจความหมายมัน
ทีเลี่ยนร้องเสียงหลงเลยนะโอ้โหแล้วเนี่ยบนกระเป๋าตังค์ผมด้วยนะ
ถ้าเอาให้มันต้องขยับลองลีลา
ไอ้พี่น้องกันนะอย่าทะเลาะกันนะเล่นกันอย่างนี้ไม่ได้นะ
เอาท่าทางแม้กวนใครบางคน
เล่นแรงเกินไปนะ เล่นแรงกันเกินไปนะมิลเลียน
ก็ไม่ต้องสนเพราะจังหวะมันนำพา
กับทีเลียนนะพี่เอกนะพี่เอก
ก็ฉันมัน
พระเอกกับพระรองนะโอ้เล่นกันแรงไปนะ
ของฉันและจะเป็นไร
เอาแล้วเอาแล้ว
ไป
เอาแล้วใครจะเปิดก่อนโอ้โห
ขยับเข้าไป
มิลเลียนนะเปิดก่อนเลยนะไส้เลื่อนไม่กลัวเลยนะ
ถือว่าเป็น การออกกำลัง
ตัวเอง
มีความสุขจัง
ดูนะถือว่าอยู่ข้างบนนะได้เปรียบนะ
ปล่อยวางมัน
เฮ้ยให้โอกาสเขาลุกขึ้นมาก่อนดิมิลเลียน
ไป
โอ้
แขนได้ฟัง
ใจเย็นนะเป็นสุภาพบุรุษหน่อยนะทีเลียนก็โอ้โหทีเลียนก็
เพลงที่ดีมีความหมาย
เล่นกันนะพี่น้องนะเอ้ยควรต้องรักกันนะ
ช่วยเลือดลม ในร่างกายสิ่งสุขด
มีอะไรช่วยเหลือกันนะไม่อย่ามาทะเลาะกันนะ
ี
อย่าหยอกกันแบบนี้ นี่ ทีเลียนโอ้โหจะหาเรื่องให้ได้นะตัวเองเสียเปรียบเขานะจะโน้มคอเขาลงมานะเดี๋ยวเขาก็
เอาขยับเข้าไปดิ ยกหน่อยยกหน่อย
เอาละฝั่งนึงก็โอ้โหทั้งวันเลยนะวันนี้ ฝั่งนึงใครไม่รู้นะน่าจะเป็นลิชชี่นะลิชชี่กับบิลเลียนหรือเปล่าไม่รู้นะอีกคู่นึงนะ ยังไม่ได้ลุกขึ้นไปนะส่วนคู่นี้ยังตื้อกันอยู่นะ
เครื่องดนตรีออกจังหวะเป็นเสียงเพลง
ตื้อกันอยู่มันจะโน้มคอมานะ
เพื่อร้องบรรเลงแฝงความหมายและปรัชญา
มา ขย้ำนะ
อยู่ที่ใครจะสนใจความหมายมัน
โอ้โหมิลเลียนไม่เอาแล้วนะมิลเลียนเขาปล่อยเลยนะแต่ทีเลียนยังตื้ออยู่นะ
ถ้าเอาให้มัน ต้องขยับลองลีลา
ขนาดมิลเลียนได้เปรียบนะแต่ไม่ทำพี่แล้วนะ มิลเลียนไม่ทำแล้วนะโอ้โหโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำหัวมาชนหัวเข่าผมเลยนะ
ท่าทางแม้กวนใครบางคน ก็ไม่ต้องสนเพราะจังหวะมันนำพา
เล่นแรงนะมิลเลียนก็เล่นแรงนะ
ก็ฉันมัน
สงสัยทีเลียนจะตกจนได้อะเพื่อนๆโอ้โหไปแล้วครับเอ้าไปไหนอะเนี่ย
ของฉันและจะเป็นไรไป ขยับเข้าไปอีก
มาเร็ว โอ้โห
ว่าเป็นการออกกำลัง
นี่นะครับนะ
มีความสุขจัง
อารมณ์นะบางครั้งพี่น้องบางทีก็
เอาปล่อยวางแล้วก็มันต่อไป
ลืมไปว่าเป็นพี่น้องกันนะเพราะอารมณ์เป็นต้นเหตุ